ทิศทางนั้นจะเป็นไงพูดคุยกันนะคะกับคุณชาญชัยพันธาธนกิจจากบริษัททรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยคุณป๊อปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป๊อป
ครับ สวัสดีครับ
คุณป๊อปทะลุทะลวงมาก AOT
เอาก่อนคุย SET คุย AOT ไปเลยแล้วกัน
คุย AOT ก่อนเพราะว่า AOT เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าถ้าดูจากราคาล่าสุดนะ มันเต็มทุกมูลค่าของที่นักวิเคราะห์ให้ไว้
อืม
แต่มันจะมี upside ได้อีกไหมคุณป๊อป
ครับ ก็อัพต้องบอกว่าเอาดีลที่ออกมาก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
ถ้าดีลที่ออกมาก่อนเนี่ยนะครับ เรื่องของ สัญญาเจรจา King Power Duty Free นะครับ กับอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของตัวการขึ้นค่าPSC ขึ้นมา ไอ้2ดีลเนี่ยนะครับ มันทำให้ตอนเนี้ยนะครับ ทาง Maybank เนี่ยเราเนี่ยนะครับ เรามีการปรับแฟร์นะครับ จาก 49 บาทนะครับ มาอยู่ที่ 56 บาทนะ อันนี้step แรกนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนเนี้ย อยู่ตรงนี้ก่อน
ขึ้น7 บาท
ขณะที่ ใช่ใช่ครับ ถามว่า upside ถัดไปนะครับ จากนี้เนี่ยจะมีเรื่องอะไรนะครับ สิ่งที่เรามองหนึ่งก็คือว่าเรื่องค่า PSC นะครับ ที่จะเป็นเหมือนกับการ transit นะครับรถเครื่องเนี่ยนะครับ ตอนเนี้ยนะครับ ในส่วนของตัว AOT เนี่ยยังไม่ได้มีการเก็บตรงนี้นะครับ ซึ่งในระยะถัดไปเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ยเราก็ว่ามองว่าเป็นอาจจะเป็น upside ได้ในระยะถัดไปนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เรื่องของตัวสัมปทาน cargo ต่างๆนะครับ ที่เดี๋ยวในปีหน้าเนี่ยเราคาดว่าน่าจะมีการประมูลใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ ก็ตรงส่วนเนี้ยก็จะเป็น upside นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ upside ตรงเนี้ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็คาดว่าคือถ้ามองในแง่ไทม์ไลน์เนาะมันจะระยะเวลามันจะเกิดสั้นๆนี้หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เกิดในระยะแบบ1-2 ไตรมาสข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ดังนั้นตรงเนี้ยก็อาจจะต้องมองเกมยาวๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าเอาระยะสั้นหน่อยนะครับ ระยะสั้นเท่าที่เราเห็นเอาแบบชัวร์ๆเนี่ยนะครับ ก็เรามอง fair value เนี่ยของ AOT อยู่ที่ 56 บาทนะครับ
อืมก็อย่างนี้ค่ะเท่ากับว่า มันสิ่งที่มันติดอยู่หรือ struggle อยู่เนี่ยมันเริ่มคลี่คลายแถมยังมีอนาคตที่ยังรออยู่ด้วยแม้ว่ายังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็ตามดังนั้นต้องจำให้ได้ว่า AOT เมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ในราคาประมาณแบบ60อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันก็ไหลไหลไหลมาค้างเติ่งอยู่ตอน40ให้ที่56ใช่ไหมคะ fair value ณขณะนี้
ใช่ใช่
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งมีโอกาสจะไปต่อได้อีกหากว่าเหตุที่เมื่อกี้คุณป๊อปบอกว่า
แต่ว่า
มันจะเกิดขึ้นอีกเหมือนกัน
มันเป็นแค่ sentiment ในช่วงสั้นๆนี้ไหมกับ2ประเด็นที่เราคุยกันทั้ง
อืม
King Power แล้วก็ PSC เพราะว่า PSC จะไปเก็บจริงเมษา
โหไปไม่หยุดเลยนะเนี่ย
กว่าที่จะรายได้จะเข้าหรือว่า นักวิเคราะห์ก็ต้องมีการอัพในส่วนของ value ที่จะเพิ่มขึ้นไปก่อนล่วงหน้า
ใช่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 
ครับ
คุณป๊อป
ก็ไอ้ค่า PSC ตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้หมายถึง PSC ในส่วนของพวกสุวรรณภูมินะครับ พวกตรงเนี้ยที่คุยกันนะ ที่ประกาศล่าสุดตรงเนี้ยนะครับ ก็มันรวมขึ้นมานะครับ มันรวมแล้วก็ ผมว่าตรงเนี้ยเรารวมได้เลย เพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยงอะไรละนะครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ย56 บาทนะครับ เป็น fair value นะครับแต่ถ้าส่วนอื่นๆที่ผมพูดไปตอนแรกเนี่ยไอ้เรื่องของ
อืม
PSC เรื่องของ Transit เรื่องของ Cargo อะไรเนี่ยอันนี้รออีกเป็นระยะคือผมว่า
อืมอืม
1-2 ไตรมาสขึ้นไปครับ
โอเคค่ะ AOT ตอนนี้คุณผู้ชมบอกก่อนนะก็คือ52บาท25สตางค์นะคะบวกมา4บาท75สตางค์เดี๋ยวต้องดูความแข็งแกร่งอีกทีค่ะว่ามันจะไปต่อได้หรือไม่แต่ส่วนทางการเหมือนกันก็คือเดลต้าเมื่อวันนี้ลงวันนี้เดลต้าก็แค่ rebound เล็กๆค่ะ204บาทบวกขึ้นมา1บาทมองยังไงบ้างคะสำหรับการที่มันมีตัวที่แข็งขึ้นมาตัวนึงแต่อีกตัวนึงที่เคยร้อนแรงมันเริ่มจะลดความร้อนแรงลงส่งผลยังไงต่อ SET บ้างคะ
ครับก็แน่นอนนะครับเนื่องจากว่าเม็ดเงินเนี่ยนะครับถ้าเรามีค่อนข้างจำกัดเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดเนี่ยมันก็คงจะเป็นภาพของการทำ sector rotation นะฮะซึ่ง rotation เนี่ยรอบก่อนนะฮะก็ใช้เดลต้าไปจนเปลืองตัวไปค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ PE ขึ้นไประดับแบบ100เท่านะ
อืม
ฮะดังนั้นเนี่ยผมว่าตอนเนี้ยนะครับพอมันมี sector อื่นที่ดูแล้วมันมีการปลดล็อก overhang เนี่ยผมว่าตรงเนี้ยมันก็จะเห็นภาพ rotation เนี่ยนะครับ เป็นการเกิดขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าในมุมของตัวเดลต้าเองเนี่ยคือถ้ามอง ในมุมของ valuation อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างตึงมากอะนะครับในเชิงคำแนะนำในเชิงพื้นฐานเนี่ยผมว่าถ้าจะไปให้แบบไล่ราคาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แนะนำยากนะครับผมว่าการที่มันมีตัวอื่นที่มันมีอนาคตที่ดูแล้วสดใสกว่าตรงเนี้ยนะครับมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีขึ้นมานะครับแล้วก็เม็ดเงินก็จะได้กระจายตัวไปหุ้นตัวอื่นด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
อื
คุณป๊อปถ้าสลับตัวเล่นแบบนี้
ม
แล้วก็เป็นตัวที่มีนัยยะต่อ SET ทั้งคู่เลยกลับมามีนัยยะทั้งคู่เลยกลยุทธ์ทำไงดีคะตอนนี้เรากลับมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน 1,280 จุดอีกรอบหนึ่ง
อืม
ครับก็ภาพในเชิงกลยุทธ์เนี่ยนะครับตอนนี้ผมว่ามันก็ต้องselective play นะครับเพราะว่าภาพตอนนี้ สิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับนั่นก็คือ ในมุมของตัว flow เนี่ยนะครับเราเห็นสัญญาณดีขึ้นมานะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็คือเม็ดเงินต่างชาติเนี่ยเข้ามาประมาณสัก 2,000 กว่าล้านนะครับแต่อันนี้ก็ต้องดูอาจจะต้องรอดูอีกระยะหนึ่งนะครับว่าเข้ามาจริงหรือเปล่าเนาะนะครับซึ่งตรงส่วนนี้ถ้าสมมติเรามองในเชิงแบบ conservative ไว้ก่อนเนี่ยนะครับสมมุติว่า flow ต่างชาติไม่เข้ามาเติมเราก็เชื่อว่าภาพ sector rotation เนี่ยมันจะเกิดนะครับแล้วก็ภาพ sector rotation มันจะเกิดเนี่ยนะครับถ้าเรามองธีมเนี่ยนะครับเดือนนี้นะครับเรามองว่าธีมไหนที่น่าสนใจนะครับ1นะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวธีมหุ้นที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงนะครับเรามองว่าตรงเนี้ยนะครับก็น่าจะเป็นหุ้นที่ ได้ประโยชน์จากตรงประเด็นนี้1อันนะครับแล้วก็ 2เนี่ยนะครับในเรื่องของตัวมาตรการนะครับของกระตุ้นของรัฐบาลนะครับที่เราเชื่อว่าเดี๋ยวในเดือนนี้นะครับจะมีในแง่ของตัวโครงการนะครับ
อืม
individual saving account นะครับหรือว่าตัวที่สาเนี่ยนะครับถ้ามันมี
ที่สามค่ะ
ความคืบหน้าขึ้นมาเนี่ยนะครับผมว่าตรงส่วนเนี้ย นะมันน่าจะเป็นบวกกับในมุมของตัวตลาดได้เหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราลองไปดูเนี่ยผมเชื่อว่าหุ้นปันผลสูงเนี่ยนะครับน่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์นะครับจากเม็ดเงินของ TESG นะครับที่เราเชื่อว่าเดี๋ยวในช่วง2สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยมันน่าจะเห็นภาพของการเร่งตัวมากขึ้นนะครับตามในแง่ของตัวพฤติกรรมการซื้อนะครับของนักลงทุนในประเทศที่มักจะซื้อเร่งๆเนี่ยในช่วง2สัปดาห์สุดท้ายนะครับ
อือหือ
อืม
ต่างชาติที่เข้ามาตอนนี้ค่ะเม็ดเงินมันก็ดูดีขึ้นแหละแต่มันก็ยังไม่ได้มากพอขนาดนั้นนะคะ เราสามารถลงไปดูเพิ่มเติมได้ไหมคะว่าต่างชาติเขาจริงๆเขาลงไป selective buy ในตัวไหนมีพอมีคำแนะนำไหมคะ
มีนะครับเราที่เราเห็นเนี่ยสัปดาห์นี้เนี่ยหลักๆที่เขาซื้อเนี่ยนะครับก็จะเป็นกลุ่มธนาคารนะครับในหลายๆตัวเลยเขาซื้อนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับมันมีประเด็นเรื่องของปันผลที่สูงนะครับเข้ามารองรับนะครับแล้วก็
อืม
ส่วนกลุ่มอื่นๆที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีอย่างกลุ่มพลังงานบางตัวนะฮะอย่างเช่นบางจากนะครับที่แบบพอมันลงแรงนะครับเกินปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันก็เริ่มมีเม็ดเงินเนี่ยนะครับเข้ามานะครับซึ่งที่ผมดูตรงนี้นะครับถามว่าดูจากไหนก็ดูจากการซื้อผ่าน
อ่าฮะ
NVDR นะครับ
อืมอืม อืมแปลว่าตอนนี้แบงก์มาพลังงานมาบางตัวแต่แบงก์อาจจะมีปันผลแต่เทรนด์ต่อไปมันคือเทรนด์ดอกเบี้ยขาลงมันอาจจะไม่ได้อยู่กับเรายาวปะคะตัวกลุ่มแบงก์
ครับก็ถ้าสมมติจริงๆเรามองยาวๆหน่อยนะครับดอกเบี้ยขาลงรอบเนี้ยนะครับเรามองว่า มันจะลงได้แค่ไหนนะครับในมุมของ
อืม
Maybank เนี่ย House View เราเนี่ยเรามองว่าจะลงได้อีก2ครั้ง นะครับ
อืม
รวมรวม
2 ครั้งก็คือ ครั้งละ 0.25% นะครับปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ดอกเบี้ยเราอยู่ 1.5 เนาะดังนั้นเนี่ย floor มันก็จะอยู่ประมาณสัก 1% นะครับที่เรามองนะครับซึ่ง อะไรก็ตามนะครับในมุมผมว่าถ้าสมมติมันเป็นอยู่ในช่วงปลายเนี่ยนะครับแล้วตลาดเริ่มมองเห็น downside เนี่ยผมว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยความเสี่ยงต่างๆเนี่ยของหุ้นตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ลดลงได้นะครับดังนั้นผมว่าไอ้ตัวกลุ่มแบงค์เนี่ยนะครับพอมันเป็นภาพแบบนี้เนี่ยที่เริ่มเห็น downside ของการลดดอกเบี้ยเนี่ยว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ยผมว่ามันก็เริ่มมีเม็ดเงินซื้อเข้ามานะครับ
อืม ค่ะซึ่งสองครั้งของคุณป๊อปนี่คือถ้าสมมุตินะไม่ได้ลดธันวาปีหน้าก็ยังลดสองครั้งถูกไหมหรือว่าถ้าลดธันวาปีหน้าเหลือหนึ่งครั้ง
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมเพราะ
ครับ
อือฮึ
ว่าเราคิดว่า1%น่าจะสมเหตุสมผล ในกรณีที่แบงก์ชาติจะใช้นโยบายการเงินกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว
ครับใช่ครับ
ค่ะ แต่ไตรมาสสี่แบบนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ค่อยจะร้อนแรงแบบแปลกๆก็คือกลุ่มท่องเที่ยวคิดว่ามันก็ดีขึ้นแหละคิดว่ามันน่าจะไปได้ดีกว่านี้แต่มันดันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ทั้งที่เรามีทั้งประเด็น
อืม
support เพิ่มเติมอย่างจีนญี่ปุ่นมีปัญหากันน่าจะมาไทยอันนี้ความคาดหวังสุดๆของเราเลยนะแต่มันก็ดูไม่ค่อยจะไปไหนเลยอะค่ะ
อืมครับก็จริงๆกลุ่มท่องเที่ยวเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมว่าก็น่าสนใจนะเพียงแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในธีมตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้ามองถามว่าในแง่ของตัวภาพ
มองไงคะ อืม
earnings momentum เนี่ยที่เราก็เชื่อว่าไตรมาส 4 มันน่าจะเห็นสัญญาณการฟื้นตัวนะครับจากนักท่องเที่ยวที่มันเริ่มมีเข้ามานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเราก็เริ่มเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็ฟื้นตัวนะอย่างสัปดาห์ล่าสุดเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับประมาณสัก
อืม
7.5% นะ week on week ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วก็ถ้าความตึงเครียดระหว่างจีนกับญี่ปุ่นมันยังมีอยู่แบบนี้นะครับก็ยังคาดหวังได้นะครับเกี่ยวกับในส่วนของตัวนักท่องเที่ยวที่จะมานะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยนะครับถ้าเรามองไปปีหน้าจริงๆก็ต้องบอกว่าภาคการท่องเที่ยวของเราเนี่ยนะครับผมก็หวังว่าเราจะไม่เจอแผ่นดินไหวนะครับมันคงไม่ได้เจอบ่อยๆเนาะนะครับแล้วก็เรื่องของสแกมเมอร์อะไรต่างๆนะครับเรื่องของคาสิโนที่เคยเป็นประเด็นว่าที่จีนเขาไม่ปล่อยคนออกมาจากประเด็นนี้เนี่ยผมว่าไอ้พอไอ้ความเสี่ยงตรงนี้มันหายไปเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสนะครับที่ภาพนักท่องเที่ยวปีหน้าเนี่ยมันจะเร่งตัวมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าในแง่ของตัวเทรนด์ของการ
ค่ะ เออ
recovery ของ earning เนี่ยผมว่าก็ถือว่าเป็นหุ้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าราคาแบบยังไม่ค่อยได้ขึ้นเนี่ยผมว่าก็สามารถที่จะซื้อลงทุนได้นะครับซึ่งตัวที่เราชอบเนี่ยนะครับก็อย่างในส่วนของตัวเอราวัณนะครับผมว่าระดับปัจจุบันเนี่ย
อืม
valuation ก็ไม่ได้แพงเลยนะครับ
อืม
มิ้นนะครับผมว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ซื้อลงทุนได้นะครับ
มินนี่หาจังหวะยากนะแนนขออนุญาตดูกราฟมินหน่อยได้ไหมคะว่ามินนี่จังหวะตรงไหนที่มันพอจะน่าสนใจบ้างล่ะคะ
ครับก็ถ้ามองจังหวะในเชิงของเทคนิค เทคนิคนะครับผมว่า
อืม
ก็ตรงบริเวณช่วงโซน 21 บาทบวกลบแถวๆนั้นนะครับผมว่าถ้าย่อลงมาก็เป็นจุดตั้งรับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะสัปดาห์ก่อนก็ขึ้นไปพอสมควร
โอเค ใช่ใช่
นะครับ
อืม
จากมันมีประเด็นเรื่องของการที่เขาประกาศซื้อหุ้นคืนนะครับ
อือหือโอเคมา
ค่ะ นี่เป็นภาพรวมนะคะก็แต่ว่าก็
ค่ะ
คุณป๊อปคิดว่ารอบนี้ที่เราให้ไว้ 1,290 ที่เป็นเป้าหมายของปีนี้ ตอนนี้คือกำลังใกล้ๆเทสอยู่ เราจะมีโอกาสที่จะอยู่แถวๆโซนนี้ไปจนถึงสิ้นปีไหมเพราะเราก็ลุ้นอยู่นะว่าถ้าจะขึ้นต้องขึ้น2
อืมผม
สัปดาห์นี้แล้วนะ
ครับก็จริงๆเนี่ยนะครับคือในถ้ามองภาพธันวาเนี่ยจริงๆเรามองว่า ปัจจัยบวกเนี่ยรายล้อมมันมีเยอะอย่างที่ได้บอกไปเทรนดอกเบี้ยขาลงเรื่องของไอ้เม็ดเงินจากTESG
อืม
นะครับแล้วก็ยังมีโครงการอย่างพวกที่สาถ้ามันออกมาผมว่าหนุนบรรยากาศได้นะครับและน่าจะทำให้ยืนได้นะผมว่า1290บวกลบตรงนั้นน่าจะทำได้
อืม
แต่ว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงอันนึงนะครับที่ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่สร้างความผันผวนนะซึ่งผมก็เดายากนะครับนั่นก็คือปัจจัยการเมืองนะครับว่า
อืม
ในมุมของตัวการยุบสภาเนี่ยนะครับมันจะมีการเกิดเร็วเกิดช้าแค่ไหนนะครับแต่ว่าเท่าที่ตามข่าวล่าสุดแล้วกันนะครับที่ทาง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับที่ท่านก็มาออกมาบอกแล้วว่าจะยังไม่มีการยื่นยุบสภาในวันที่ 11 ธันวานะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ผมว่ามันก็สามารถคลายความกังวลได้เปราะหนึ่งนะครับซึ่งถ้าประเด็นการเมืองไม่เข้ามากดดันผมเชื่อว่า SET จะยังยืนแถวๆตรง 1290โซน 1,300 ตรงนั้นนะผมว่าเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ ที่ถามแบบนี้เพราะว่าใครที่จะรอสัปดาห์สุดท้ายรอเงินออกไปซื้อก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ใครที่คิดว่าเดี๋ยวรอหุ้นลงก่อนแล้วค่อยไปซื้ออีกทีหนึ่งฟังจากคุณป๊อปไม่ต้องรอเนาะ
อืมครับ
เพราะนี่เป็นเดือนธันวาแล้ว
ครับก็จริงๆ <laughs> ครับก็ผมว่าก็ซื้อได้จริงๆถ้ามองในมุม SET จริงๆตรงนี้ก็เป็นจุดที่มันก็ไม่ได้แพงอะไรอะเนาะถ้าเรา
อืม
ซื้อในแง่การลดหย่อนภาษีอะเพราะเราถ้า TESG ก็ต้องถือ5ปีเนาะนะฮะดังนั้นก็ผมว่าในระดับ5ปีตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมว่าซื้อแล้วก็ถือยาวๆได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะก็วางเม็ดเงินตรงนี้มาเพิ่มเติมแล้วกันเนาะ
ได้เลยค่ะคุณปอวันนี้ขอบคุณมากค่
ครับ
ค่
ครั
ะ
ะ
บครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ